สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Katin Channel นะคะ วันนี้มีโอกาสได้ลงพื้นที่นะคะ ถ่ายควายสวยๆมาให้ดู อันนี้คือควายเผือกนะคะ เป็นยังเป็น ลูกแอร์อยู่เนาะ อายุน่าสัก ประมาณยังไม่ถึงขวบ หน้าตาน่ารักมากเลย ตลกเหมือนเอา สีมาแต้มแต้มไว้ไปนอนคุกขี้โคลน แล้วสีเป็นอย่างนี้ด้วย ควายที่นี่ก็จะมีหลายตัวนะคะ จะมีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย หลังจากห่างหายไปหลายวัน มีโอกาสลงพื้นที่ก็ถ่ายภาพควายสวยๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube กันนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ควายพักร่มพอดีนะคะ ตัวนี้เขาจะสวยมากๆเลย เป็นควายที่รูปร่างดีมากๆเลยนะคะ ช่วงหน้าฝนเนาะควายก็จะอ้วนอุดมสมบูรณ์ ควายเขาจะไม่ชอบอากาศร้อนเนาะ พอเจอแดดหน่อยเขาจะเข้ามาอยู่ในร่ม เจ้าของก็จะเกี่ยวหญ้ามาไว้ให้กินนะคะ ต้นไม้ที่นี่จะต้นใหญ่ร่มรื่นดีมากเลย มีแต่ตัวสวยๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น แม่ แม่เป็นเผือกนะคะ แต่ว่าลูกออกมาจะจะเป็นสี ออกดำ จะมีหลายตัวมากเลยคอกนี้ มีโอกาสก็แวะเอาภาพควายมาฝากกันนะคะ ควายเป็นเศรษฐกิจอย่างหนึ่งที่ ให้กำไรต่อปีได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าควายจะออกลูกปีละครั้ง ตัวนี้ค่ะเพิ่งออกลูกเลย ออกลูกได้ไม่กี่ชั่วโมงเลยนะคะ ตัวนี้ รกยังติดอยู่เลย ลูกยังไม่แข็งแรงดี น่ารักมากๆเลย ไม่อยากให้โตเลยเนาะ เห็นตัวเท่านี้แล้ว อืม น่ารักมากเลย เขาก็จะสวยมากเลยนะคะ ค่ะ ช่วยฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ช่อง Katin Channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ